สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเดินป่าอีกครั้งนะครับ และช่วงนี้คนก็เข้าป่าเยอะนะครับ ผมก็เลยมีเคล็ดลับดีๆมาบอกครับ เดินยังไงไม่ให้หลงป่าครับ ครับ มาดูวิธีกันเลยครับว่าทำไงครับ ครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราเปิดแอปแผนที่ครับ นี่ครับ แอปแผนที่ขึ้นมา นี่ครับ เห็นไหมครับ มันรอแป๊บหนึ่งครับ รอมันโหลดนะครับ นี่ครับ ขึ้นตำแหน่งปัจจุบันแล้วนะครับ ให้เราซูมซูมซูมเข้ามาครับ ซูม ซูมเข้ามาให้สุดเลยนะครับ ทีนี้เราก็กดค้างครับ กดค้างไว้ นี่ครับ กดค้างเราก็เลื่อนตรงนี้ขึ้นมาครับ มันจะมีคำว่าบันทึกนะครับ กดบันทึกครับ แล้วให้กดตรงนี้ครับธงสีเขียวครับคำว่าอยากไปครับ ติ๊กไปเลยครับ แล้วก็กดคำว่าเสร็จครับ นี่ครับ อันนี้เราได้บันทึกจุดที่เราจอดรถไว้แล้วนะครับ แล้วทำไงต่อครับ ตรงนี้กดย้อนกลับครับ กดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เดินเข้าป่าไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าป่าครับ เข้าไปให้ลึกเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กลางป่าแล้วนะครับ ซึ่งขึ้นมาไกลมากๆครับ ครับมาดูครับว่าตำแหน่งจอดรถอยู่ตรงไหนครับ นี่ครับ ก็มาดูกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้ๆกับชายแดนเขมรนะครับ เส้นดำๆนี่คือชายแดนเขมรไทยนะครับ กัมพูชานะครับ ขอโทษทีครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาดูกันครับว่า ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าควรจะเดินไปทางไหนครับ ให้เรากดตรงคำว่าตรงข้างล่างนี้ครับ บันทึกแล้วครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ กดตรงว่าอยากไปครับ นี่ครับ กดตรงเห็นไหมครับ ผมจะบันทึกไว้ว่าจอดรถครับ นี่ครับ กดเข้าไปครับ แล้วให้กดคำว่า นี่ครับ ตรงนี้ครับ วัดระยะทางครับ ตรงนี้เข้าไปเลยครับ แล้วเราก็เลื่อนมาครับ นี่ครับ มันจะบอกตำแหน่งของเรานะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมเดินจากจุดจอดรถมาก็ เห็นไหมมันจะบอก ระยะทางนะครับ 7.4 กิโลครับไกลมากครับ เราก็เดินไปตามเส้นเลยครับ นี่ครับ ผมจะเดินให้ดูครับ นี่ครับ ไปตามเส้นเลยครับ เห็นไหม อย่างนี้ไม่มีลงครับ เห็นไหม มันก็ เหมือนเรากับ ขี่รถใช้ GPS เลยครับ แต่ตรงนี้สัญญาณเน็ตไม่มีนะครับ เราก็ ต้องใช้แบบนี้ครับ เดินยังไงก็ไม่หลงครับ นี่ครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ซึ่งปัจจุบันก็ คนเข้าป่าก็จะใช้สมาร์ทโฟนนะครับ แต่ปัญหาก็คือเข้าป่ามาแล้วสัญญาณเน็ตไม่มีครับ บางคนไม่รู้วิธีใช้ครับ นี่ครับ วิธีนี้ครับ ไม่มีหลงป่าครับ เอาตัวรอดได้สบายครับ ครับ ถ้าใครชอบวิธีนี้ ชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ บ่าวบ้านนาพาตะลอนนะครับ ขออภัยในการพูดติดขัดนะครับ สวัสดีครับ